สำหรับใครที่มี smart gauge ครับสามารถเช็ค ความร้อนของหม้อน้ำตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ 94 ครับ ถ้าเราวิ่ง ทางลาดปกติก็อยู่ที่ 85 ถึง 87 เห็นไหมครับว่า มีประโยชน์ครับ ไว้คอยดู หม้อน้ำ จะร้อนหรือไม่ครับอย่าให้เกิน 110 120 ขึ้นไปครับ สามารถเช็คความเร็วรถหรือว่า ความร้อนของ เกียร์น้ำมันเบรกต่างๆได้ครับ หามาใช้กันดูครับ smart gauge วัดความร้อนหม้อน้ำรถยนต์ ตรงขาลงก็จะเป็นทางลาดชันเรื่อยๆแต่ ว่าตอนขึ้นนะครับก็จะเป็นทาง ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่ารถ ทุกชนิดสามารถขึ้นได้ครับ นี่ครับตัวนี้ก็ ขึ้นยาวๆครับ นี่หม้อน้ำ ขึ้นมาที่100แล้วครับ เพราะว่าเราดันแบบยาวๆ มีไว้ก็ไม่เสียประโยชน์ครับก่อนที่รถเราจะพัง เตือนก่อน นี่ครับดันยาวๆครับ